สวัสดีค่ะ พบกับ channel ของทีตูนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทีตูน channel ของเรานะคะก็จะมา รีวิวสไลม์สามอันดับทำเองนะคะ ที่ชอบที่สุดนะคะนี่นะคะ อันนี้อาจจะเล็กนิดหน่อยก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ก็โอเคค่ะ เราไปดูอันดับที่สามกันนะคะ อันดับที่สามก็คือกระปุกนี้ค่ะ สูตรมิ้นท์นะคะ โอเคเนื้อก็จะนุ่มนิ่มนะคะ ก็จะยืดนะคะ แล้วก็จะนุ่มนิ่มค่ะ เสียงจิ้มก็ฟินค่ะ ฟินเป็นบางครั้งเนาะ นี่นะคะเนื้อก็จะยืดมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูอันที่สองกันนะคะ อันดับที่สองค่ะก็จะเป็นซองเล็กนะคะ ทำนิดเดียวนะตอนนั้นเราทำนิดเดียว อันนี้เป็นสูตร หมากฝรั่งยืดมากเลยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะ นี่นะคะยืดมากๆเลยค่ะ ก็จะยืดกว่าสูตรนี้นะคะ อันนี้ก็จะยืดยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ชอบค่ะ เพราะว่าเสียงจิ้มฟิน อันนี้ก็ยืดนะคะ ยืดมากเลยค่ะ ก็จะแผ่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแต่ชอบตรงไอเป็นใยๆเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นก้อนๆอะไรพวกนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ ก็จะมาฟังเสียงจิ้มกันค่ะ ก็เสียงจิ้มก็จะไม่ค่อยดังค่ะ แต่ก็ชอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่หนึ่งกันเลย นี่ค่ะก็คืออันที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นสไลม์ สามสีนะตามจริงอ่ะ คือมันมีสี เอ่อ สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ แต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วทีนี้มันก็กลายเป็นสีม่วงอ่ะ นี่นะคะ แต่ถ้า ดูดีๆมันอาจจะเหมือนกับม่วงๆเทาๆนะคะ นี่นะ โอเค เนื้อก็จะนุ่มนิ่มมาก ชอบสุดๆเลย แผ่ได้บาง อุ้ยขาดนิดนึง พอดี อ่ำแช่ตู้เย็นมากันเหลว เสียงจิ้มก็ไม่ฟินนะคะ ไม่ค่อยมีเสียงเนาะ เห็นไหมเนี่ย ยืดนะคะ ยืดเหมือนกัน เนาะ ชอบมากเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งของเรา คือสไลม์พวกสตรอเบอรี่อะไรก็หายหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้มายำสไลม์ให้ดูนะคะ ก็ขอโทษนะคะ สไลม์มันหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่เหลือนะคะ ก็จะมารีวิวให้ละเอียดอีกทีค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี นะคะ ทีตูน Chanal นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย